จ้ะ
ครับวันนี้นะครับพนักงานสอบสวนสน.เตาปูนเนี่ยก็นัดหมายผมนะครับ ให้มาให้การเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เห็นบอกไว้เลยว่าจะนัดมาอีกหลายรอบนะครับ ก็วันนี้ก็เลยมาให้ข้อมูลแล้วก็เลยเอาผังที่วันนั้นแถลงข่าวนะครับที่สำนักงานสิทธาลอเฟิร์มเนี่ยเอามามอบให้พนักงานสอบสวนด้วยเลย โอเคครับพี่ๆนักข่าวถามได้เลยครับ
ข้อมูลใหม่ก็คือผังที่มีการแถลงแล้วก็ของเมื่อวานนี้ด้วยใช่ไหมพี่
เอ่อของเมื่อวานนี้ไม่เกี่ยวครับเพราะว่าของที่ไปยื่นปปปเนี่ยมันไปเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าพนักงานทั้งเครือข่ายแต่ว่าที่สน.เตาปูนเนี่ยของผมเนี่ยโฟกัสเฉพาะรายบุคคลเลยก็เลยวันนี้เอาผังของเว็บ บี เอ็น เค นะครับแล้วที่เอ่อเกี่ยวข้องกับเครือข่ายบิ๊กโจ๊กเปรียบเทียบกับเครือข่ายของบิ๊กต่อนะครับเอามาให้กับทางเจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยดูแล้วเปรียบเทียบจะได้ทำงานง่ายขึ้นครับ
อ๋อ แล้ววันนี้ทางพนักงานสอบสวนยังติดใจประเด็นอะไรถึงต้องเรียกพี่มาให้ข้อมูลเพิ่ม
เขาไม่ได้แจ้งก่อนนะครับว่าจะมาให้เรื่องอะไรแต่เขาบอกว่าเยอะแล้วก็มีคณะกรรมการสอบสวนของทางบกนสองด้วยวันนี้มาด้วย
พี่มองยังไงกับกรณีของพี่โจ๊กครับที่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเจอศึกสองด้านด้วยอะไรเงี้ย กับความเป็นธรรมในคดีที่คาดว่าจะมีกระบวนการช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังนะครับพี่
ก็พี่โจ๊กก็ต้องสู้ต่อไปนะครับเมื่อกี้ก่อนออกมาเนี่ยก็ฟังเขาแถลงอยู่เหมือนกันนะครับพูดถึงเรื่องวินัยเรื่องวินัยเนี่ยผมก็ ไม่ไม่ค่อยทราบดีเท่าไหร่อันนี้ให้ถามทางตำรวจน่าจะดีที่สุดนะครับก็เขาเลือกนักสู้อยู่แล้วครับก็คงต้องสู้ต่อไปนะครับ
อ่าส่วนตัวเองในเรื่องอาญาพี่กังวลไหมครับว่าจะมีกระบวนการช่วยเหลือกันอยู่เบื้องหลัง
ของบิ๊กต่อเหรอ
ใช่ใช่
ก็กังวลครับกังวลเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าคดีไม่ค่อยจะเดินไปไหนเลยนะครับแล้วก็ไม่ตั้งคณะอะไรมาที่จะสามารถทำคดีได้ตอนนี้รู้สึกว่าคนที่รับผิดชอบน่าจะเป็นแค่บกนสองนะครับ ไม่ไม่ใช่ทางเอ่อนครบาลลงมาตั้งคณะเองเหมือนกับคดีแรกจริงๆแล้วเนี่ยคดีเนี้ยควรจะเอาคดีเอ่อคณะพนักงานสอบสวนคดีแรกนะครับ ที่ทำอ่ะนะรองผู้บัญชาการนครบาลอะไรเนี่ยเขาทราบเรื่องนี้ดีอยู่แล้วมันจะได้ทำง่ายขึ้นถ้าเกิดไปให้พนักงานสอบสวนชุดใหม่มาทำก็ต้องมันมันเริ่มใหม่หมดนะครับ
พี่ตั้มอันข้อมูลเพิ่มกับพนักงานสอบสวนเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วพี่
รอบที่สามแล้วครับ
รอบที่สาม
ครับ
ครั้งก่อนหน้านี้ที่เคยเหมือนเอาคำสอบปากคำที่เป็น คำให้การที่เป็นเอกเอ่อเอกอักษรมา มีความคืบหน้าอะไรอย่าง
ก็เดี๋ยววันนี้จะสอบถามความคืบหน้านะครับแต่เท่าที่ติดตามมาเมื่อวันก่อนที่เข้ามานะครับก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยนะครับของสน.เตาปูนนะครับ
ทนายครับมองว่ากระบวนการยุติธรรมมันเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่เราเข้ามาให้ถึงสามรอบแล้วป้อนให้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันมีอะไรที่มันตอบกับโจทย์โจทย์ไปบ้าง
คือ รู้สึกว่าการดำเนินคดีกับพลเอกต่อศักดิ์เนี่ยยากมากยากเหลือเกินนะครับเหมือนกับเจ้าเจ้าที่ตำรวจเนี่ยไม่ค่อยใช้ความร่วมมือเลยนะครับมันไม่เหมือนกับถ้าเกิดว่าเรื่องนี้นะเป็นเว็บพนันนะครับแล้วก็เป็น ไม่ใช่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่แล้วกันนะครับดำเนินคดีเนี่ยมันจะง่ายนะครับมันไม่มีขั้นตอนอะไรซับซ้อนเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถไปหาหลักฐานได้เองนะครับอย่างคดีเนี้ยผมต้องหาหลักฐานให้ทุกอย่างนะครับก็ยังไม่มีการออกหมายเรียกผู้ต้องหามานะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเมื่อไหร่ยังไงเลย
มันจะทำให้เราท้อถอยแล้วก็ถอดใจไหมครับ
ก็เขาก็อยากให้ผมท้อนะครับแล้วให้ถอดใจเนี่ยนะครับแต่ว่าผมก็บอกแล้วว่าเวลามาติดต่อทีเนี่ยท้อนะครับมาเจอตำรวจไม่ความร่วมมือเลยนะครับแล้วก็ จะมาพยายามที่จะมาเหลี่ยมใส่ผมนะครับเดี๋ยวนี้ผมต้องบอกเลยว่า พนักงานสอบสวนคนเดิมนะถ้าจะมาเหลี่ยมใส่นี่นะด่าเลยนะครับนะทำอะไรให้มันตรงไปตรงมานะครับแต่ว่าไอ้ท้อมันท้อแต่ว่าผมมันไม่ถอยอยู่แล้วครับอย่างที่บอกทุกคน
มีโอกาสที่จะฟ้องพนักงานสอบสวนหนึ่งห้าเจ็ดไหมครับ
มีครับถ้าเกิดว่าเจอจุดที่พนักงานสอบสวนเนี่ยทำอะไรที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับแล้วก็ตั้งใจที่จะถ่วงเวลานะครับโดยการโอนสำนวนก็ดีนะครับหรือว่าไม่ไม่ทำอะไรเลยตามที่ข้อมูลที่ให้ไปเนี่ยเป็นระยะเวลาที่พอสมควรแล้วคงจะต้องดำเนินการกับพนักงานสอบสวนต่อไปครับ
ที่บอกว่าพนักงานสอบสวนเหลี่ยมใสนี่ยังไงบ้างอะคะ
ก็คราวที่แล้วที่ผมมาสอบครับ ก็พยายามที่จะเอ่อพูดให้ผมเนี่ยเหมือนกับให้คดีเนี่ยไม่ได้อยู่ในอำนาจของสน.เตาปูนนะครับแล้วก็จะ เอ่อโอนคดีไปไอ้ที่เป็นสาระจริงๆนะครับก็ไม่ยอมจดให้ผมจนผมมาอ่านเพิ่มนะครับก็เห็นว่าไม่มีแล้วก็เลยต้องบอกให้เขาว่าเนี่ยมีการลงคำให้การเพิ่มก็ถึงจะยอมลงเพิ่มให้ คือต้อง ประมาทไม่ได้เลยครับมาที่สน.เนี่ยนะจะต้อง จะต้องดูทุกตัวอักษรนะครับแล้วเวลาคำถามมาแต่ละคำถามก็ต้องคิดให้ดีก่อนนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาถามเพื่อที่จะ ดึงสำนวนหรือถามเพื่อที่จะเอ่อเอาสำนวนไปไว้ที่อื่นหรือเปล่านะครับก็บอกว่าเหลี่ยมเยอะ
ในคดีของพี่ต่อเนี่ยครับ เกินกว่าสามร้อยล้านแล้วสมควรที่จะเข้า ดี เอส ไอ ไหมครับ
ต้องให้เจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยมีการสืบสวนสอบสวนก่อนนะครับคือเงินเงินเข้ามาเนี่ยตอนนี้เนี่ยอย่างที่
แสดงว่า
เอ่อผมมีการแถลงไปนะครับเงินเข้ามาเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เอ่อบัญชีณัฐพงศ์บัญชีเดียวเนี่ยมันร่วมแปดร้อยล้านแล้วแต่ว่าไอ้โรงพักเนี่ยที่เรามาดำเนินคดีนะครับเราดำเนินคดีเขาเรื่องของเว็บ บี เอ็น เค นะครับฉะนั้นต้องมาจำแนกว่าเว็บ บี เอ็น เค เนี่ยมีการโอนมาเท่าไหร่นะครับซึ่งมันก็คงจะ เอ่อเดือนละหนึ่งล้านนะครับเราต้องมาดูว่าย้อนหลังว่าได้รับไปทั้งหมดกี่เดือนนะครับฉะนั้นเนี่ยคดีที่สน.เตาปูนเนี่ยมันไม่ได้เข้าเงื่อนไขที่จะไป ไปที่ ดี เอส ไอ หรอกนะครับแต่ว่า ไอ้คดีที่ผมดำเนินคดีในเรื่องของเอ่อสิบแปดธุรกิจอะนะครับที่มันมีเงินโอนเข้าเยอะๆเลยนะครับเป็นรายเดือนเนี่ยจนบัญชีม้าบัญชีหนึ่งเนี่ยมีเงินร่วมแปดร้อยล้านนะครับอันนี้เนี่ยอาจจะเข้าในอนาคตแต่ว่าต้องให้ปปปเนี่ยมีการสืบสวนสอบสวนเอาให้ได้ความชัดเจนก่อนนะครับ
ทนายปฏิกิริยาของ ผู้ที่ร้องไปเนี่ยครับดูเหมือนว่าตั้งแต่ที่เราร้องมาเนี่ยครับไม่มีความการเคลื่อนไหวอะไรเลยทนายมองมองอย่างไร หรือมองว่าเขาเขากำลังมองว่าเราไม่ใช่คู่เทียบคู่ต่อสู้หรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าจะมองว่าผมไม่มีสิทธิ์นะครับหรือว่าไม่ใช่คู่เทียบคู่ต่อสู้เนี่ยมันก็ไม่จริงหรอกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็เป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับที่มีสิทธิ์เห็นการกระทำความผิดนะแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะร้องทุกข์กล่าวโทษได้แต่เนื่องจากคดีนี้มันเป็นคดีอาญาแผ่นดินนะครับผมเลยใช้คำว่ากล่าวโทษมาตลอดนะครับแต่ถ้าผมเป็นผู้เสียหายผมมาร้องทุกข์แน่นอนแต่ว่าผลของการร้องทุกข์และกล่าวโทษเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันนะครับก็คือตำรวจจะต้องดำเนินคดีตามที่ได้มีผู้กล่าวโทษหรือว่ามีผู้ร้องทุกข์เนี่ยได้มากล่าวโทษเอาไว้
ได้มาแล้ววันนี้มีข้อมูลพิเศษอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ยังไม่มีอะไรพิเศษเพิ่มเติมผมเอาข้อมูลที่เคยแถลงข่าวเมื่อวันก่อนนะครับเอามามอบให้กับพนักงานสอบสวนนะครับจะได้ทำงานกันได้ง่ายขึ้นนะครับพยายามทำให้ทุกอย่างและประเคนหลักฐานทุกอย่างทำทุกทางนะครับก็จะดูว่าทางพนักงานสอบสวนสน.เตาปูนเนี่ยจะทำคดีให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันได้ไหมนะครับ กฎหมายจะต้องเป็นกฎหมายหรือเปล่า
รอบที่
อย่าลืมกดติดตามคลิปข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่น ๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้แล้วค่ะ